ด่วน พิพากษายืนจำคุก เก้า เดือนไม่รอลงอาญา สาม สสภูมิใจไทยเสียบบัตรแทนกัน ด่วน ศาลฎีกาชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุก เก้า เดือนไม่รอลงอาญานาทีเมียรัฐมนตรีว่าการแรงงาน สองอดีตสสภูมิใจไทยปมเสียบบัตรประชุมสภาแทนกัน วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าองค์คณะผู้พิพากษาวินิจฉัยอุทธรณ์ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อมอธนาคาร หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีหมายเลขแดงที่อมอธนาคาร สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างอัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนายฉลองเทิดวีรพงษ์จำเลยที่หนึ่งนายภูมิสิทธิ์คงมีจำเลยที่สองและนางนาทีรัชกิจประการจำเลยที่สามคดีนี้โจทก์ฟ้องว่าขณะเกิดเหตุจำเลยทั้งสามดำรงตำแหน่งสส วันที่ แปดถึงสิบเอ็ด มกราคม หกสาม มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำเลยทั้งสามลงชื่อเข้าร่วมประชุมแต่จำเลยที่หนึ่งไม่อยู่ในที่ประชุมช่วงวันที่ สิบ มกราคม หกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีจำเลยที่สองไม่อยู่ในที่ประชุมช่วงวันที่ สิบ มกราคม หกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีและจำเลยที่สามไม่อยู่ในที่ประชุมช่วงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีต่อเนื่องกัน โดยจำเลยทั้งสามต่างได้ร่วมกับบุคคลใดไม่ปรากฏชัดโดยให้ผู้อื่นหรือยินยอมให้ผู้อื่นหรือกระทำการหรือไม่กระทำการอื่นใดเป็นผลให้ผู้อื่นใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของจำเลยทั้งสามแสดงตนและลงมติในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทนจำเลยทั้งสามการกระทำของจำเลยทั้งสามเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ของสส ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการกระบวนการใช้อำนาจนิติบัญญัติในการตราพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประชาชนผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตขอให้ลงโทษตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่าจำเลยทั้งสามมีความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง จำคุกคนละ หนึ่ง ปีองค์คณะผู้พิพากษามีมติเสียงข้างมากเห็นว่าทางไต่สวนของจำเลยทั้งสามเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาอยู่บ้างมีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้คนละหนึ่งในสี่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด คงจำคุกคนละ เก้า เดือน พฤติการแห่งคดีเป็นการกระทำโดยทุจริตถือเป็นเรื่องร้ายแรงจึงไม่มีเหตุรอการลงโทษให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองพ้นจากตำแหน่งสสนับแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสิบห้า ซึ่งเป็นวันหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของจำเลยทั้งสามตลอดไปโดยไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสมัครรับเลือกเป็นสส สมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตลอดไปและไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา แปดสิบเอ็ด วรรคหนึ่งและวรรคสองจำเลยทั้งสามอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาขอให้ยกฟ้อง ระหว่างการพิจารณาขององค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์จำเลยทั้งสามยื่นคำร้องขอสละประเด็นข้อต่อสู้ตามอุทธรณ์ทุกข้อและขอให้การรับสารภาพในชั้นอุทธรณ์กับขอให้ลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษจำคุกในข้อที่ขอให้ลงโทษสถานเบานั้นองค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เสียงข้างมากเห็นว่าความผิดฐานเจ้าพนักงานของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สิบเจ็ด มีระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ ยี่สิบ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ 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 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับการที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวางโทษจำคุกจำเลยทั้งสามคนละ หนึ่ง ปีก่อนลดโทษให้นั้นเป็นการลงโทษในอัตราขั้นต่ำสุดตามที่กฎหมายกำหนดไว้และยังลดโทษให้อีกหนึ่งในสี่เป็นคุณแก่จำเลยทั้งสามมากแล้วไม่มีเหตุที่องค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ส่วนที่ขอให้รอการลงโทษนั้นองค์คณะวินิจฉัยอุทธรณ์เห็นว่าการที่จำเลยทั้งสามดำรงตำแหน่งสสมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเสนอและพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญร่างพระราชบัญญัติต่างๆการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินโดยการตั้งกระทู้ถามการเปิดอภิปรายทั่วไปเป็นต้นโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่ง ร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า ซึ่งอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการเสนอและพิจารณาปรเรบใบไม้ประกอบรัฐธรรมนูญหรือร่างพรบต่างๆสมาชิกคนหนึ่งย่อมมีเสียงหนึ่งในการออกเสียงลงคะแนนตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ วรรคสาม การออกเสียงลงคะแนนจะกระทำแทนกันมิได้ตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ แปดสิบ วรรคสาม การกำหนดให้การออกเสียงลงคะแนนกระทำโดยวิธีใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ประจำตัวในการแสดงตนและลงมติเป็นวิธีการหนึ่งในการป้องกันมิให้การปฏิบัติหน้าที่ของสสตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้ใดและช่วยให้สสนั้นสามารถใช้ดุลยพินิจในขณะออกเสียงลงคะแนนได้อย่างมีอิสระดังนั้นการมอบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ประจำตัวให้บุคคลอื่นนำไปใช้ออกเสียงลงคะแนน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปฏิบัติหน้าที่ของสส นอกจากจะเป็นการทำลายความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อสสผู้นั้นแล้ว ยังเป็นการทำลายกลไกคุ้มครองความเป็นอิสระทำให้การแสดงเจตจำนงแทนประชาชนถูกควบคุมหรือบิดเบือนโดยบุคคล ซึ่งหวังประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่เป็นไปตามครรลองของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้งร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือเป็นกฎหมายสำคัญที่จะให้รัฐบาลนำเงินของแผ่นดินไปใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินหากร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ผ่านความเห็นชอบหรือเกิดความล่าช้าจากสภาผู้แทนราษฎรย่อมส่งผลกระทบถึงการบริหารราชการแผ่นดินและเศรษฐกิจของประเทศแม้จำเลยทั้งสามอ้างกำหนดนัดที่มีก่อนวันนัดประชุมอันเป็นการขาดประชุมโดยมีได้ลาประชุมตามระเบียบและเป็นเหตุให้จำเลยทั้งสามไม่อาจออกเสียงลงคะแนนก็เป็นความผิดส่วนหนึ่งแต่จำเลยทั้งสามกลับมอบบัตรลงคะแนนอินลิกเซนเทิร์นแสดงตนและลงมติของตนให้บุคคลอื่นแสดงตนและออกเสียงลงคะแนนแทนอันเป็นความผิดอีกส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาจำเลยทั้งสามในฐานะสสย่อมทราบดีว่าการออกเสียงลงคะแนนในการตรากฎหมายเป็นการทำหน้าที่แทนปวงชน ซึ่งมีความสำคัญยิ่งกว่าภารกิจอื่นแต่จำเลยทั้งสามกลับละเลยหน้าที่ในฐานะผู้แทนปวงชนไปปฏิบัติงานอย่างอื่นโดยไม่ยึดมั่นในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยจนทำให้เกิดความด่างพร้อยต่อระบบรัฐสภาทำให้เห็นเจตนาที่ไม่ชอบของจำเลยทั้งสามมากยิ่งขึ้นแม้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการใช้สิทธิออกเสียงลงมติแทนผู้ที่ไม่อยู่ร่วมประชุมเป็นเหตุให้ร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกำหนดคำบังคับให้สสดำเนินการให้ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม เฉพาะการพิจารณาลงมติในวาระที่สองวาระที่สามและข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการซึ่งต่อมาสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเห็นชอบร่างพรบงบประมาณดังกล่าวก็ตามนอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความล่าช้าแล้วยังมีความเสียหายที่เป็นค่าใช้จ่ายในการพิจารณาร่างพรบงบประมาณดังกล่าวใหม่จึงก่อให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างมากพฤติการแห่งการกระทำความผิดของจำเลยทั้งสามในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ทำให้ประโยชน์ส่วนรวมได้รับความเสียหายไม่เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่และคำปฏิญาณที่ให้ไว้และไม่เข้าพยำเกรงต่อกฎหมายถือเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยการไม่รอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยทั้งสามก็เพื่อให้จำเลยทั้งสามหลาบจำเป็นการป้องปรามไม่ให้ผู้อื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างกระทำความผิดเช่นนี้อีกแม้ต่อมาจำเลยทั้งสามรู้สำนึกในการกระทำความผิดโดยให้การรับสารภาพและไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนทั้งได้กระทำคุณความดีต่อสังคมตามที่จำเลยทั้งสามอ้างก็ยังไม่มีเหตุเพียงพอที่จะรอการลงโทษจำคุกให้แก่จำเลยทั้งสามอุทธรณ์ของจำเลยทั้งสามฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้จำเลยทั้งสามเดินทางมาฟังคำพิพากษาตามนัดต่อมาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวนายฉลองและนายภูมิสิทธิ์ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนนางนาทีซึ่งเป็นภรรยาของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการแรงงานถูกนำตัวไปคุมขังที่ทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป